ทุกเช้า เมย์หญิงวัยทำงานที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง สะดุ้งเมื่อเห็นรอยเท้าโคลนปรากฏบนพรมเช็ดเท้าหน้าประตู ทั้งที่เมื่อคืนเธอไม่ได้ออกไปไหนเลย เธอลองเช็ดพรมให้สะอาดทุกคืน แต่เช้าถัดมารอยเท้าชื้นโคลนกลับเพิ่มจำนวนมากขึ้น เหมือนมีใครบางคนเดินวนอยู่หน้าห้องเธอตลอดคืน เมย์เริ่มสังเกตว่ารอยเท้าพวกนั้นหันเข้ามาในห้องเสมอ ไม่ใช่หันออกไป ราวกับมีบางสิ่งพยายามจะเข้ามาหาเธอ คืนหนึ่ง เธอย่องเข้าไปดูพรมในความมืด เธอได้ยินเสียงหายใจเบาๆ เหมือนมาจากใต้มัน พรมดูเหมือนกำลังดูดซับรอยเท้าสดใหม่ทีละรอย เมื่อเธอเปิดไฟ พรมกลับสะท้อนรอยเท้าคู่หนึ่ง รอยเท้าที่มีลักษณะเหมือนเท้าของเธอเอง แต่บิดเบี้ยวผิดรูป ราวกับมีอีกตัวตนหนึ่งแอบเดินซ้อนตามเธอทุกคืน คืนนั้นเมย์ไม่ได้นอน เธอเฝ้าดูพรมจนเห็นมันพ่นรอยเท้าคู่บิดเบี้ยวออกมาอีกครั้ง ก่อนที่ไฟห้องจะดับลงพร้อมเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินเข้ามาข้างหลังเธอ ข้อคิด ร่องรอยของความกลัวมักมาจากสิ่งที่เราไม่ยอมตรวจสอบ